แต่อย่างไรก็ตามแม้ Apple จะไม่ได้มีการประกาศลดคนแต่ดูเหมือนว่ากำลังถูกท้าทายอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวเช่นเดียวกับ Google นะคะซึ่งเป็น2 Big Tech สหรัฐที่ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่ากินแชร์หรือว่าส่วนแบ่งตลาดไปค่อนข้างมากทีเดียวในส่วนที่ตัวเองกำลังดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็น Google ที่ดูในส่วนของ Search Engine ก็ถือว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลก Apple เองนะคะก็พยายามนะคะที่จะขายสินค้าแล้วก็บริการที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนผ่านโทรศัพท์มือถือไปยังการสร้างรายได้จำนวนมหาศาลจนทำให้บริษัทนั้นขยายตัวได้อย่างมากแต่ล่าสุดเองนะคะดูเหมือน2ยักษ์นี้จะอยู่เฉยไม่ได้อีกต่อไปเพราะว่าสิ่งที่เขาเคยทำเพื่อ disrupt คนอื่นตอนนี้เขากำลังอาจจะถูก disrupt แล้วค่ะโดยข้อมูลที่น่าสนใจนะคะก็คือธุรกิจของ Google กับ Apple เนี่ยใช้เวลากว่าทศวรรษทีเดียวนะคะเพื่อปลุกปั้นธุรกิจไม่ว่าจะเป็น Google เองที่ทำธุรกิจโฆษณาออนไลน์ Apple ก็สร้างกำแพงล้อมรอบธุรกิจสมาร์ทโฟนให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ไม่ว่าจะเป็นการเก็บค่าธรรมเนียม App Store หรือว่าการสมัครรับข้อมูล Apple Music นะคะแต่ว่าไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนตอนนี้2ยักษ์กำลังเผชิญคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามากดดันธุรกิจจนต้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วทีเดียวค่ะเพื่อทำให้ธุรกิจของตนนั้นไปต่อได้แล้วก็ยังเป็นพี่ใหญ่ได้อย่างที่เขาเองเนี่ยนะคะตั้งใจมาโดยตลอดในส่วนของ Apple เองแรงกดดันสำคัญก็คือกฎระเบียบทั่วโลกนะคะที่กลายเป็นกำแพงของบริษัทที่เคยตั้งเอาไว้ดูเหมือนว่าต้องพังทลายในท้ายที่สุดเพราะว่ากฎใหม่กำลังทำให้การเป็นผู้นำของ App Store นั้นลดน้อยถอยลงไปส่วน Google เองความนิยมก็ร้อนแรงลงไปนะคะหลังจากมีแชทบอทใหม่ๆที่แหกขับเคลื่อนด้วย AI อย่างเช่น ChatGPT ที่กลายเป็นภัยคุกคามที่ชัดเจนจน Apple ต้องจน Google ต้องเรียกประชุมด่วนนั่นเองค่ะโดยมาดูส่วนของ Apple ก่อนนะคะรายงานที่น่าสนใจคือ Apple เนี่ยเตรียมที่จะอัปเดต iOS ในปีนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่อนุญาตให้บุคคลภายนอกนำเสนอร้านค้าแอปพลิเคชันของตัวเองสำหรับ iPhone แล้วก็ iPad ได้นักวิจารณ์เนี่ยนะคะก็เลยออกมาแสดงความคิดเห็นซึ่งก็มีตั้งแต่หน่วยงานกำกับดูแลคนร่างกฎหมายนักพัฒนาเกมแล้วก็คู่แข่งรวมถึงบรรดาบริษัทสตาร์ทอัพรวมทั้งอีลอน มัสก์แล้วก็มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะคะแล้วก็ทุกคนที่ไม่ใช่ Apple ค่ะบอกว่า App Store ของ Apple เนี่ยแหละพื้นฐานแล้วเป็นการต่อต้านการแข่งขันจากการที่ผู้ใช้ iPhone ไม่มีทางเลือกในการติดตั้งซอฟต์แวร์หรืออีกนัยหนึ่งนะคะจะแปลได้ว่าเขากำลังกล่าวหาว่า Apple นั้นใช้ App Store เป็นการผูกขาดก็อาจจะไม่เกินไปนักค่ะ อีกไม่นานนี้นะคะเราอาจจะได้เห็นระบบนิเวศของ iOS เปิดกว้างมากกว่าเดิมเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยนะคะดูเหมือนว่ากำลังจับตาว่าการพยายามล้อมรอบกำแพงของ Apple กับผลิตภัณฑ์ของตนนั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลเพียงแค่เชิงบวกต่อธุรกิจแอปพลิเคชันอีกต่อไป ส่วนทางด้านของธุรกิจปลุกยักษ์อย่างตัว ChatGPT นะคะก็กลายมาเป็นภัยคุกคามของทาง Google อย่างรวดเร็วทีเดียวนะคะนักลงทุนทุกคนก็ฟันธงนะคะว่าถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมในการค้นหาอินเทอร์เน็ตในรอบหลายปีทีเดียวนะคะซึ่ง Google เองก็ดูเหมือนว่าไม่ได้นิ่งนอนใจหลังจากมีกระแส ChatGPT ออกมาก็เรียกประชุมด่วนเลยทีเดียวส่วนนายพิชัยนะคะก็กำหนด Red Code หรือว่าตัวรหัสแดงไว้กับ AI เจ้าปัญหานี้ตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีที่แล้วด้วยแล้วค่ะซึ่งนักวิจารณ์ก็บอกว่า ChatGPT นั้นดูเหมือนว่าจะตอกย้ำความอ่อนแอของ Google Google เองเนี่ยเป็นบริษัทให้ความสำคัญกับโฆษณาและผลลัพธ์ในการค้นหาจากสปอนเซอร์มากเกินไปแล้วก็ไปทิ้งข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงๆที่ทุกคนน่าจะต้องการมากกว่าเอาไปอยู่ไว้ล่างๆหรือว่าไปอยู่ไว้ใต้ข้อมูลที่อาจจะไร้ประโยชน์แต่ได้กำไรนะคะทำไมต้องจัดการกับสิ่งเหล่านี้แต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะไม่ได้ค่อยตั้งคำถามจนกระทั่งมี ChatGPT ค่ะ ChatGPT ถ้าใครเคยลองเล่นไปเล่นได้เลยนะคะ OpenAI เนี่ยก็ถือว่า search เข้าไปง่ายๆเลยถามง่ายๆก็ได้ว่าเราเป็นใครนะคะซึ่งคำตอบของเขาเนี่ยต้องยอมรับว่ารวดเร็วนะคะมีความเป็น humanity หรือว่ามีความเป็นมนุษย์สูงเหมือนคนคุยกันเลยนะคะไม่ได้ตอบเป็น text แบบคำต่อคำแล้วจบแต่เขาจะอธิบายไล่เลียงด้วยเหตุและผลนะคะแต่ที่น่าสนใจคือตัว ChatGPT เนี่ยอาจจะมีประเด็นหนึ่งที่หลายฝ่ายยังคงตั้งคำถามอยู่ก็คือความถูกต้องของข้อมูลซึ่งหลายคนก็คิดว่าหลังจากหยุดพัฒนาไปสักระยะใหญ่ๆเนี่ยถ้าได้กลับมาพัฒนาก็อาจจะทำให้มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคำถามแบบเฉพาะเจาะจงนะคะต้องลองไปเสิร์ชไปเล่นดูแล้วก็จะรู้ว่าบางคำตอบเนี่ยก็เอ๊ะงงๆแต่เขาตอบซะจนเราเชื่อว่าจริงทั้งที่ถ้าใครรู้จริงเนี่ยอาจจะคิดได้ว่าเอ๊ะคำตอบนี้อาจจะไม่จริงนะคะดังนั้นก็ลองไปศึกษาดูก่อนก็ได้แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละที่ทำให้ Google ถูกมัดมือนะคะเพราะว่าถ้า ChatGPT ได้รับความนิยมผู้คนก็อาจจะไปค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตมากขึ้นผู้ใช้ก็จะเห็นโฆษณาทั้งหมดของ Google น้อยลงแต่ว่าถ้า Google พยายามเลียนแบบแนวคิดนี้ซึ่งหลายคนบอกว่า Google ก็น่าจะทำได้แหละคำถามก็คือเขาต้องใช้กำลังทั้งสมองทั้งความสามารถทั้งเวลาทั้งทรัพยากรไปมากน้อยเท่าไหร่ถึงจะสามารถที่จะทำได้ดีกว่าหรือเทียบเท่ากับ ChatGPT และนั่นก็อาจจะแปลว่ากำลังขัดขวางการทำธุรกิจแบบดั้งเดิมของตนเองซึ่งหมายถึงการเข้าถึงโฆษณาบนการค้นหาลดลงอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวนะคะนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าในวันนี้ Google แล้วก็ Apple ดูเหมือนว่าต้องว่ายน้ำอย่างรวดเร็วนะคะทั้งทวนกระแสแล้วก็ตามกระแสค่ะเพื่อให้การ disrupt ที่ตัวเองเคยทำกับคนอื่นจนกลายเป็นเจ้าตลาดในท้ายที่สุดนั้นไม่กลายเป็นความเสี่ยงกับตัวเองก็คือถูกคนอื่นกลับมา disrupt อีกครั้งหนึ่งก็คงต้องติดตามกันต่อไปเกมนี้ใช้เวลาพอสมควรแล้วค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ